โอ้ยดูหน้าสิเนี่ยไปเล่นน้ำมาตั้ง3 วันไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยใต้ตาก็ดำริ้วรอยก็มาทั้งสิวทั้งกระทั้งฝ้าผิวนี่คล้ำไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยใครมีตัวช่วยอะไรบ้างโอ้ย
สวัสดีจ้าน้องแพร
สวัสดีค่ะพี่ปริสา
สงกรานต์หยุดไปเที่ยวไหนเอ่ยอ่ะอุ้ยทำไมนะหนูเป็นอย่างนั้นนะคะ
จริงเหรอหน้าแย่มากเลยเหรอ
โคตรแย่เลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
แล้วทำไงดีอ่ะ
พี่มีตัวช่วยนี่ดูนะนี่เลยต้องจัดไปโมโมโกะมูสนะคะล้างหน้าเลยแล้วตามด้วยโมโมโกะมาร์ค
โอ้
โมโมโกะมาร์คเอาไว้พอกหน้าก่อนนอนแล้วก็ล้างออกตอนเช้า
อืม
จะได้สวยวิ้ง
จริงเหรอ
แล้วที่สำคัญมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งอันนี้ดีมาก ขอบอกดีดีเลยเดอร์มิสเต้คอลลาเจน
อื
จะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราคืนความชุ่มชื่น1ซองก่อนนอนแต่ถ้าวันนี้อยากให้สวยเร็ว
ม
ต้องอีก1ซองก็ตอนเช้า
อืม
นี่นะ2ตัว นะแล้ว3วัน
โอ
จัดว่าเนี่ย
้ยจัดหนักเลยหลายวันติดแล้วอ่ะดื่มสิ
ดื่มไหมอ่ะ ดื่มไหม อ้าว พี่ก็ดื่มเหมือนกันแต่พี่มีตัวช่วยในการล้างสารพิษเพราะวันนี้เราออกพิษเข้าไปใช่ไหมนี่เลย Liver Double Nine
อืม
นะอันนี้จะช่วยในการดูแลตับ
อ๋อดีเลยค่ะ
เพราะว่าแอลกอฮอล์จะทำลายตับใช่ไหมแล้วที่สำคัญตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนี่ BM9 2 ตัวนะคะอย่างละ1ซองตอนเช้าตื่นนอนมาปุ๊บทานเลย2ตัว
อืม อืมพี่ปริสาดูแลตัวเองดีอย่างนี้นี่เองถึงได้สวย
ใช่ เห็นไหมไปเที่ยวสงกรานต์เหมือนกันดื่มจัดเหมือนกันจ้า
โอ้ยงั้นหนูขอหมดเลยได้ไหมเนี่ย
อ่ะจัดให้เลยนะจะได้สวยๆเหมือนกัน
โอ้ยดีเลย โอ้ยดูสิดูลูกสิกินผลิตภัณฑ์นี้แค่2 วันเองนะเนี่ยลูกดีขึ้นตั้งเยอะดูผิวหน้าสิโอ้โหรอยคงรอยคล้ำนี่แทบจะไม่มีเลย ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ชุดนี้จริงๆเลย